สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ pick a card นะคะ หัวข้อการเงินของคุณระหว่างวันที่ 20 ธันวาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นี้เป็นยังไงนะคะ มีไพ่ทั้งหมด 5 กองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อธิษฐานเลือกไพ่กองที่ดึงดูดเรามากที่สุดตามหัวข้อนะคะ เสร็จแล้วก็ดู timestamp ที่แปะไว้ใต้คลิป แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 การเงินของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ 20 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนะคะ อันนี้การเงินลงตัวนะคะ ได้มาก็ใช้ไปนะคะ สมดุลไม่เดือดร้อนนะคะ กองที่ 1 นะคะ ค่ะ อันนี้กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 นะคะ กองที่ 2 นะคะ การเงินแบบอาจจะมีเรื่องผิดหวังเกี่ยวกับการเงินนะคะ ระวังถูกหลอกหรือว่าถูกโกงได้นะคะ หรือว่าอาจจะจ่ายเงินไปกับการรักษาไม่สบายอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ค่ะมาดูคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ก็คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นี่มองว่าอาจจะมีการหมุนเงินนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ อาจจะมีการหมุนเงินเพื่อให้พอจ่ายนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 20 ธันวาถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แบบ ได้มาเข้ากระเป๋าซ้ายก็ออกกระเป๋าขวานะคะ มันมีเรื่องต้องจ่ายเงิน ก็เลยต้องหมุนให้มันเพียงพอในช่วงนี้นะคะ หรืออีกกรณีนึงนะคะ คุณอาจจะกำลังลงทุนนะคะ อย่างเช่นซื้อรถมือสองมานะคะรถยนต์มือสองมาแล้วก็เอาไปขายต่อเพื่อเอากำไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าลงทุนในธุรกิจเพื่อที่จะให้มันเติบโตในอนาคตก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการกู้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อลงทุนทางธุรกิจนะคะ กองที่ 3 ค่ะ ทีนี้มาดูกองที่ 4 นะคะ อันนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินกระทันหันนะคะ อย่างเช่น ท่อน้ำประปาที่บ้านรั่ว เราอาจจะต้องเรียกช่างมาซ่อมนะคะ หรือว่ามันมีบางอย่างที่มันพังเราต้องซ่อมแซมมัน แล้วก็เสียเงินกับตรงนี้นะคะ แบบกระทันหันนะคะ ค่ะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่ 5 นะคะ อันนี้การเงินนะคะ ถือว่า ไม่เดือดร้อนนะคะ แบบ เหมือนไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ใช้จ่ายไม่ได้ร่ำรวย แต่ว่าก็ใช้จ่ายสุขสบายนะคะ ถือว่าการเงินของคุณเนี่ยพอใช้นะคะ ไปจนถึงดีนะคะ ก็คือประมาณปานกลางนะคะ หรือค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เริ่มดีขึ้น การเงินเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้จ่ายสุขสบายไม่ร่ำรวย แต่ก็ไม่เดือดร้อนนะคะ ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้ง 5 กองนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ช่อง Utarot ของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ